สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาหลังจากวันปิดลีกของเรานะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาเกียร์นะครับเพื่อเสริม Ranger ของเราที่มีอยู่กันดีกว่านะครับผมซึ่งแต่ละ ID เนี่ยผมก็มีประมาณสัก100หรือ300 ruby นะในการเปิดนะครับ เรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะได้สัก ID ไหมโอเค ID นี้นะครับถามว่าอยากได้เกียร์อะไร แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีดาบจระเข้อยู่นะครับ มันเป็นดาบจระเข้ที่เพิ่มความเสียหาย n% ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทักษะที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะ 1,000% เนี่ยเยอะมากเลยนะผมก็เลยว่าถ้าหาเกียร์ช่องกลางมาติดให้กับเจ้าแซลลี่ไอดอลดีหรือเปล่านะ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีได้เลยนะครับ ID นี้มี400 ruby นะครับเพื่อเปิดกาชาเกียร์ได้2รอบเลยนะโอเคเรามาดูว่าเราน่าจะเปิดอะไรได้บ้างผมคิดว่าผมน่าจะสลับเปิดตู้1และตู้2นะครับเป็นแหวนแล้วก็ไม้นะ โอเค ผมคิดว่าเริ่มจากแหวนก่อนแล้วกันนะแหวนครบรอบ10ปีนะครับ แหวนครบรอบ10ปีถามว่าดีไหมใน skill บวกก็ถือว่าดีนะครับเป็นการเพิ่ม skill บวกที่การยกเลิกอมตะนะครับซึ่งแซลลี่ไอดอลเนี่ยมันก็มียกเลิกอมตะ 4.5 วิเนาะถ้าบวกเพิ่มถ้าเป็นค่าสูงสุด 2.5 นะ มันก็เป็น7วิเลยนะก็ถือว่าเพิ่มเยอะมหาศาลนะก็ยกเลิกอมตะ7วิเวอร์ไปหน่อยไหมถามว่าก็เวอร์เวอร์ไหมก็เวอร์เวอร์จริงๆนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับส่วน option ที่ให้มาหลักๆก็มีหลบ skill มีต้าน skill แล้วก็มีการลดแร่นะครับก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้ยากอะไรนะถือว่าง่ายๆไม่ได้แบบมี option อะไรแปลกๆติดแถมมาให้ด้วยนะครับส่วนไม้นะครับไม้เนี่ยจะเป็นเพิ่มในชีวิตอัตราโดนแน่นอนทักษะแล้วก็ สร้าง Ranger นะครับ skill บวกเป็นการใบ้ศัตรูโอ้โหไอพวกใบ้ศัตรูของสายพลังเนี่ยแสงมืดผมเห็นแค่อาม่านะที่เป็นใบ้ศัตรูส่วนคนอื่นๆยังไม่เห็นเลยนะที่เป็นใบ้นะแล้วส่วนมากตัวใบ้เนี่ยจะเป็นไม่ไหวพริบก็ว่องไวนะถ้าเป็นใบ้นะครับประมาณนั้นนะโอเคไปเริ่มจากไมค์ก่อนแล้วกันนะครับคงจะแพร่มมากแล้วล่ะมันก็มีอีกหลายไอดีที่เราต้องเปิดนะครับตู้แรกนะครับถามว่าอยากได้ไมค์ มันก็ณตอนนี้เนี่ยตัวพลังของผมเนี่ยตัวที่ใช้จริงๆแล้วมันมีแค่ อัมเบโดนะอัมเบโดแล้วก็บาอนุบิสโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเกียร์7ดาวชิ้นนี้ผมรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์อีกแล้วนะเพราะผมก็ได้มาแล้วนะโอ้โห7ดาว โอ้โห โอ้โห7ดาวชิ้นนี้เนี่ยนะ ผมคิดว่าไปเอาชิ้นอื่นน่าจะดีกว่านะครับมันรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรแบบดีเลยนะสำหรับเกียร์7ดาวชิ้นนั้นนะสำหรับเกียร์กระเป๋านะครับผมไม่รู้ว่าจะติดให้กับใครดีเลยนะไปตู้ต่อไปนะครับสำหรับตู้แหวนในการเพิ่มโอกาสนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับแหวนฮึบ มีกระตุกเล็กน้อยด้วยนะครับรองเท้าเจียวหุยอีกแล้วเหรอฮึบเอาโล่การปกป้องฮึบโล่การปกป้องโอ้โหมงกุฎหัวใจเรียบร้อยครับไม่ได้เลยเลยนะ จบเลย อะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับ ว่องไวเหรอไม่ใช่สิ กระเป๋าจะติดให้กับใครดีAnubis ผมมีเกียร์อยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะติดให้ใครดีเลยนะสำหรับ Anubis นะอ๋อไม่ใช่สิสำหรับเกียร์กระเป๋านะครับ ผมบอกเลยว่ามันไร้ประโยชน์จริงนะครับโอเคสำหรับ ID นี้ไม่มีแล้วนะไม่ใช่รูบี้หมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดใน ID นี้เดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนะครับไป let's go โอเคครับมากันที่ ID ท้าทายของเรานะครับมาดูกันว่าเราจะได้เกียร์อะไรนะครับฟูโอเคสำหรับ ID นี้เนี่ยโอ้โหมันก็มี Ranger หลากหลายมากมายนะครับที่อยากจะติดให้นะ ผมไม่รู้ว่าจะติดให้กับตัวอะไรดีเลยนะ ช่องกลางบาล็อก บาวยมทูต เอเรนสเดิร์ดเหรอ เอเรนสเดิร์ดโอ้ได้เกียร์8ดาวของ ดัมเบลอ่ะอันนี้ดัมเบลเลย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เหรอ ก็สองจิตสองใจอยู่นะ แต่ว่า ID นี้เนี่ยมันมี Ranger แสงมืดก็ที่ใช้งานได้หลากหลายอยู่นะไม่ว่าจะเป็นบาวอัศวินเนี่ย ถ้าปั้นขึ้นมาก็เอาเกียร์ไม้ไปติดให้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็มาผลักแทนเลมได้เลยนะ หรือว่าเป็นแหวนเนี่ย ID ของผมเนี่ย ID นี้มันมีว่องไวก็เยอะนะครับไมกี้เรมนะครับอะไรประมาณนี้มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เอาเป็นอะไรดีหรือเราจะ ใส่เลยไหมไม่เพิ่มโอกาสนะครับโอเคผมคิดว่าไม่เพิ่มโอกาสดีกว่านะ น่าจะท้าทายดีนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่า <laughs> ใช้ดวงในตู้ไม่เพิ่มโอกาสเลยนะไป let's go ฮึบ เอาอีกแล้วเกียร์ชิ้นนี้อีกแล้ว เข็มขัดกระเป๋า กระเป๋าอีกแล้วนะครับอะไรครับเนี่ย <laughs> สามไม่เพิ่มโอกาสนะเนี่ย อะไรวะเรียกเป็นกระเป๋าอยู่ได้นะครับไอพวกเกียร์กบน่าจะเพิ่ม rate drop อะไรหรือเปล่านะครับสำหรับช่วงกิจกรรมในช่วงนี้นะ โอเคไม่มีอะไรที่ติดเลยนะ ตัวต่างๆที่ผมจะติดให้นะน่าจะมีน้อยแล้วนะ อันนี้กระดิ่งก็เพิ่มก็ว่ากันไปนะโอเคอนูบิสนะครับอันนี้ก็เป็นกระดิ่งนะไมกี้นั่นนู่นนี่โอเคบาวเยลลี่มูนเยลลี่ โอเคก็หมดแล้วนะสำหรับ ID นี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดของ ID นี้นะเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับฟู่ไป let's go โอเคครับมา ID บากิหรือ ID คิโรของเรานะโอเคตัวที่ต้องการก็เยอะมากเลยเหมือนกันนะผมอยากได้ จะบอกว่าให้กับเจ้าแซลลี่นาฬิกาก็ได้นะ ให้คิริว แต่ว่าเกียร์โดนแน่นอนของ บากิผมเนี่ยยังไม่มีติดให้เลยนะ หรือบาร็อกอย่างเงี้ยบาร็อกก็มีแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นของสายของเป็นธาตุนะ มันเป็นธาตุไฟนะครับสำหรับกรงเล็บของเดียโบนะ ขอเป็นไม้แล้วกันนะ ไม้อย่างน้อยผมก็ติดให้กับนาฬิกาปู่ได้นะ อย่างน้อยมันก็เพิ่ม ความแม่นยำในการ stun ของฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ฝั่งเราได้นะครับ ก็คือทำให้ซารีกาปูเนี่ยออก skill แล้วโดนบ่อยขึ้นก็น่าจะดีนะครับ โอเคไปเปิดเลยเพื่อโอกาสนะ ไปเลย let's go let's go เฮ้ย ผมขอร้องนะอย่าออกกระเป๋าอีกเลยนะ แบบช่วงนี้แบบกระเป๋า2 ID ติดแล้วนะอึ๊บโอ้โหไม้คทาเกียรติยศ นาฬิกา แหวนปีกเมฆแหวน คริสตัลอะไรครับเนี่ยผมโดนเกียร์ ผมโดนเกียร์นะผมโดนเกียร์ โอ้โหโดนเกียร์เลยไอดีนี้ผมโดนเกียร์นะครับทุกคน <laughs> ผมโดนเกียร์ทุกไอดีเลยไม่ดี โอเคต่อไปก็คงจะเป็นไอดีหลักของเรานะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าไอดีหลักของเราจะได้อะไรนะครับไป let's go มาครับโยโฮโฮไอดีหลักของเรามี300 ruby นะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับจาก PVP กันเลยนะไอดีหลักเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องการเกียร์โดนแน่นอนอย่างมากเลยนะ เพราะว่าไอดีหลักเนี่ยเกียร์โดนแน่นอนแทบไม่มีเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะ แบบไม่มีไม่มีจริงๆเลยนะครับเอ้ยมีดิ1ชิ้นไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวใช่อ๋อท่อเหล็ก อันนี้ผมก็ลืมไปนะครับว่าเอ้ยผมได้เกียร์มา1ชิ้น ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไอดีหลักของเราเนี่ยมีตัวชนเยอะมากมายนะครับ บามยากลนะครับมีซารีกาปูแล้วก็บาอนุบิสนะครับไม่ใช่แล้วเกียร์ของเราเป็นโจมตีของอันนี้แล้วกันนะเกียร์ไมค์ของเรานะครับน่าจะทำให้เนี่ยไอ้พวก Ranger สายพลังเนี่ยน่าจะเก่งขึ้นไม่มากก็น้อยนะถ้าไปติดให้กับเจ้า บามยากลอย่างเงี้ย skill เขาก็จะแม่นขึ้นมหาศาลนะหรือว่าไปติดให้กับเจ้าซารีกาปูก็ stun ได้ดีขึ้นนะครับหรือไปติดอนุบิสก็ไม่จำเป็นต้องเอาโดนแน่นอนก็ได้นะเขาแค่ summon ฮึบฮึบ อึ๊บโอ้โหไม่ออกเลยจ้า โอ้ไปรอบที่2นะครับไปรอบที่2ขอเถอะนะผมขอเถอะนะเกียร์โดนแน่นอนนะผมยังไม่ได้สักชิ้นนะครับผู้ <laughs> ขอหน่อยนะขอหน่อยนะขอหน่อยนะ ขอหน่อยโอ้โหเกียร์ถุงมือฮึบโอ้เล่าลงเตียมอีกแล้วเหรอฮึบ เลื่อยไฟฟ้าฮึบ ลูกแก้วหมดอึบ จบเลย ทำไมมันได้ยากอะไรเหลือเกิน มันยากอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเกียร์โดนแน่นอนหรือว่า8ดาวเนี่ยไอ้ทีนี้เนี่ยเกียร์8ดาว เอาตรงนั้นมันก็ได้แหละไม่ใช่ว่าไม่ได้นะสำหรับเกียร์8ดาวนะครับโอเคมีได้แค่1ชิ้นนะ <laughs> สำหรับเกียร์อาวุธส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยมันเป็นกระเป๋าอ่ะกระเป๋าเป็นเกียร์เรียวนาดมันไม่ได้แบบโหดเวอร์อะไรขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นเกียร์ฟรีนะสำหรับหูฟังเรียวนาดสำหรับเกียร์ตกแต่งนะมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ ประมาณนี้นะสำหรับ ID นี้นะครับ โอเคก็เอาเป็นว่ามาสุ่มกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับต้นเดือน <laughs> โอ้โหผมคิดว่าก็ยาวๆนะครับเดือนนี้นะก็คงจะได้ล่าเกียร์เพราะว่าเกียร์มันก็ค่อนข้างจะดีประมาณนึงเลยนะไม่ใช่แบบ ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะสำหรับครบรอบ10ปีนะครับ ผมคิดว่าก็เกมน่าจะมีกิจกรรมต่างๆมาแจกนั่นนู่นนี่ให้กับผู้เล่นอย่างเราอย่างเช่นเคยนะในการครบรอบนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะแจกเป็นอะไรบ้างนะเผื่อมีเซอร์ไพรส์นะครับอะไรประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ